เคยสงสัยกันไหมครับ ปักเบ็ด100กันจะได้ปลากี่ตัว
See more verses.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตรงเบ็ดกันแล้วนะครับ ก็ผมได้ปลาเบ็ดมา100คันนะครับคนนี้นะครับเบ็ดที่ผมเอามาวันนี้นะครับ ก็เป็นเบ็ด กันไม้ไผ่100คันนะครับ แล้วก็เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ เหยื่อลูกเกียดนะครับ อันนี้นะ เหยื่อลูกเกียด กับเบ็ด100คันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่า เบ็ด100คันนี้จะได้ปลากี่ตัวนะครับ ก็จะปลาไม้ที่ผมจะมาตรงนะครับ ก็เป็นตรงหน้า น้ำท่วมนะครับ ช่วงนี้คนก็หยุดตกไปแล้วนะครับ ก็เลยมาลองตรงเบ็ดดูนะครับ ว่าจะได้ไหมนะ น้ำก็เยอะเลยนะครับ มีปลาขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวลองตรงกันดูนะครับ ว่าจะได้ปลาไหมนะ วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ก็ผมจะเกี่ยวตีปลายข้างนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย ก็เดี๋ยวไปต้มกันก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ตรงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมืดแล้วนะ ก็ผมจ่ายเหยื่อลูกเกียดหมดเลยนะครับ100ตัวพอดีเบ็ดเลยนะ ก็เดี๋ยวเราลองเดินกลับไปดูนะครับ ว่ามีปลาติดเบ็ดแล้วไหมนะครับ แล้วก็กลับบ้านด้วยนะ ทุกคนกันนี่โยกโยกกันนี่โยกโยก เถื่ออะไร อ้าว ได้แล้วนะครับหนึ่งเต็ม ไม่ใจปลาอู้ ติดหูอะไรวะ นึกว่าติดปลานะครับตีได้ ตำเปลือกันนี่ ลำบากผมเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ย เหยียบไว้แน่น โอเครุดแล้วนะครับ เอาไป อย่ามาติดแบตกูลาวอันทีหลัง จัด โอเคนะครับสรุปว่าได้หนึ่งแต้มแล้ว <laughs> ไม่จัดปลานะครับฮู ไอ้ยะ เซ็งเลยตัวกัน นึกว่าปลา ล้างมือก่อน ไปดูเบ็ดกันอื่นวะ มีปลาติดนะครับ ผมเห็นแล้ว กันนี้ติดปลาแล้วนะครับ เติบแน่นอน กันจมดิกเลย ปลาเลยวะ โอ้ยวะ หนามกระจาย ปลาจอนนะครับตัวนี้ ตัวเล็กนะครับ ก็ได้มาแล้วนะหนึ่งตัว หนามกระจายเลย ก็ตัวนี้ตัว ใส่ช่วยเลยนะครับตัวห้ามมาก ครึ่งโลได้ไม่ถึงครึ่งโลนะครับประมาณ 3-4 ขีดนะก็ได้นะครับตัวนี้ ป้าเลย ก็ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวตอนเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับก็จะมาดูราวนะ นี่นะครับ ตัวเล็กก้องวันนี้ ป้าเลย เอาใจตุ้งก่อนนะ ตอนนี้ก็กำแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ แล้วก็มาเจอกันตอนดูเบ็ดนะครับโอเคครับกลับบ้านกันก่อนไป ก็โอเคนะครับเรามาดูเบ็ดกันนะครับคืนนี้ก็ผมมาถึงกับผมเห็นเลยนะครับตรงนี้ติดปลานะ ก็แรกตอนเย็นเราได้หนึ่งตัวนะครับ ตอนกลางคืนนี้ก็มาแล้วนะครับหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวที่สองนะ นี่ ตัวที่2นะครับตัวนี้ นี่นะครับ มาถึงก็ได้ปลาเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเอาปลาใส่ยุดก่อนนะ ก็ได้แล้วนะครับ1ตัว เดี๋ยวเนื้อเราค่อยมาใช้นะครับผมก็ เอาเบ็ดปักไว้ปันนี้ก่อนนะเพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับลำบาก นี่ก็ตุ้งกุเขียดนี่ก็ตุ้งปลานะครับแล้วก็อีกมือนึงก็ตื้อกรองนะ ก็เดี๋ยวเราดูแต่ปลาก่อนนะครับ เนื้อก่อยกลับมาใช้นะ โอเคนะไปดูเบ็ดกันนะครับ ก็ตอนนี้เวลา ตี 8นะครับ หรือว่า2 ทุ่ม กันนี้เว้ย มีปลาติดนะครับ กันนี้มีปลาติด เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน โยนเบ็ดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวที่3นะ นี่นะครับมาแล้วตัวที่3อีไปแล้วอีไปแล้วอีไปแล้ว เดี๋ยวตา <laughs> ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเอาใส่ตุ้งก่อนนะครับลำบากจังมาคนเดียว โอเคนะครับเอาปลาใส่ตุ้งเรียบร้อยแล้วนะ เบ็ดก็เดี๋ยวค่อยกลับมาได้เนื้อนะ ก็ดูเบ็ดกันที่ติดปลาก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ คืนนี้2ตัว รวมกันเป็น3แล้วนะครับแหลกตอนเย็น1ตัวด้วย3ตัวเลยอ่ะ แถวนี้มีได้มั้งไหมมาแหละเติบ ตัวที่4นะครับตัวนี้ ป้านจริงคืนนี้ ดินดินดิน <laughs> ก็เดี๋ยวเอาปลาจะยุดก่อนแล้วนะครับ นี่3ตัวเดียวนะครับ ผมเจอกอบกับทุกคน อ้าวโดนใจแล้ว <laughs> พอผมแล้วเจอกอบโดนทันทีเลย สงสัยคงจะรู้ว่าผมจะจับมัน <laughs> ก็มาดูแบทกันต่อนะ ได้แล้วนะครับ3ตัว กันตรงนี้ยังมีเยื่ออยู่นะ ไม่มีปลาติดเลยอ่ะติดแล้วนะครับ ตำตาบนว่าไม่มีปลาติดเลย ติดปังปอน ก็กันนี้นะครับติดปลาแล้วนะ กันนี้ตัวที่4ตอนกลางคืนนะครับ การรวมตอนเย็นกันก็คือตัวที่5 ตัวนี้ตัว ใหญ่กันได้เลยนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแสงมาก ในยับแสงอีก นี่นะครับตัวนี้ตัวที่สี่ตอนกลางคืนนะ กันตาหน้านี่ได้ไหมนี่ ได้นะครับ ตัวนี้ตัวที่ห้าตอนกลางคืนนะครับ5ตัวนี้แล้วถือว่าบ้านเลยนะ แรงมากทุกตัว ก็ตัวนี้ตัวที่5มา ตัวที่5ว่าตัวที่4แล้วทุกคน เลยปุ่มนับอยู่เด็กเดียวนี่ลืมแล้ว <laughs> ลืมมาจังนะ ก็ตัวที่5โอเคนะครับก็ตัวนี้ตัวที่5นะครับ นี่นะ5ตัวแล้วนะป้านเลย กันนี้ได้ไหมนี่ ใช้ตึงๆจัดเจนลากับผมใช้ตึงแบบนี้ ติดแล้วลาว ตัวช่วยๆเพ่นะครับ ก็ตัวขนาดคอมือนะครับ ช่วยๆเลยนะครับตัวนี้ตัวที่6นะครับ ตัวที่6ตอนกลางคืนนะ กันนี้ อ้าว กันนี้ติดปลานะครับแต่ว่า มันตายแล้วนะ ติดนะครับกันนี้ติด นี่ ตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กนะครับตัวนี้ ภาษาใต้ก็เรียกว่าตัวเอียด <laughs> ตัวเอียดนะครับตัวเอียด ตัวนี้ตัวที่7นะครับ ตัวเอียดตัวเอียด <laughs> 7ตัวแล้วนะครับ ผมเจอกอบแล้วนะครับ เจอกอบแล้ว อ้าว โดนเจอแล้ว <laughs> เฮีย แหละตรงเนี้ยกอบนี่ผมจับไม่ได้เลย มันโดดนี่มัดนะ ก็ดูเบ็ดของเราต่อวะ กันเนี่ยมัดเยื่อไปแล้วนะครับ กันถึงนู้นโยกอยู่แล้วนะครับ จัดเจนลาก็โยก ตัวนี้ตัวใหญ่เลย จมแล้วกันจมแล้ว <laughs> โดดแล้วลาวโดดแล้วลาว ในปากขึ้นกว้างก่อน ในกว้างอยู่หน่อยอ่ะ กว้างอยู่ต่างนี้นะครับ เดี๋ยวปากขึ้นกว้างก่อน ตัวนี้ตัวตีเป็ดแล้วนะครับ ตัวตีเป็ดแล้ว 8ตัวแล้ว ถือว่าพลาดเลยคืนนี้ นี่นะครับปลาที่ได้คืนนี้8ตัวแล้วนะ ก็เบ็ดยังดูไม่หมดตีนะครับยังอีกหลายกันเลยนะเพราะว่าเบ็ดผม100กันนะครับ ก็ต้องได้หลายตัวนะ โอเคนะครับไปดูเบ็ดต่อนะครับ กันนี้ได้ไหมนี่ ไม่ต้องตามนะครับกันนี้ได้แน่นอนจมไปแล้ว ได้แล้วนะครับกันนี้ ติดดียังคืนนี้ ตัวใหญ่เพ่นะครับ ตัวนี้ตัวที่8ตอนกลางคืน มันไม่วะ ลืมแล้วลาวทุกคน <laughs> ไอ้ยะนับไหมนับไหมเอา นับก่อนตัวที่ตาได้แล้วลืมแล้วลาวเลยเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคตัวที่9นะครับตัวนี้ ก็สรุปว่าเล็กตอนเย็นได้1ตัว ตอนนี้ก็ได้9ตัวแล้วนะครับ ก็รวมกันเป็น10ตัว ก็เดี๋ยวปลาจะยุดก่อนนะ โอเคนะครับก็เอาปลาจะยุดแล้วนะ ก็ได้แล้วนะครับคืนนี้9ตัวเล็กตอนเย็น1ตัว10ตัวแล้วนะ10ตัวแล้ว10ตัวแล้ว กันนี้กันสุดท้ายไม่ได้นะครับหมดเหยื่อ โอเคนะครับก็สรุปว่าปลาคืนนี้ ได้9ตัวนะครับเล็กตอนเย็นได้1ตัว ก็รวมกันเป็น10แล้วนะ คืนนี้ได้9ตัวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องก็ตัวไปใส่เหยื่อเบ็ดก่อนนะครับเพราะว่าไล่กันเลยนะเม็ดเหยื่อแล้วก็มีกันดีปลาติดเบ็ดผมก็ยังไม่ได้ใส่เหยื่อที่นะครับก็เดี๋ยวผมเดินกลับไปใส่เหยื่อก่อนนะ ก็ผมเดินใส่เหยื่อเบ็ดมานะครับแล้วก็มีปลามาติดเบ็ดแล้ว ตรงนี้ มีปลามาติดเบ็ดแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวที่10นะครับของคืนนี้ ก็ผมเดินใส่เหยื่อเบ็ดมาดีๆนะครับก็มีปลามาติดเบ็ดต่อแล้วนะ ก็โอเคนะครับ สรุปว่าคืนนี้ผมได้ปลา10ตัวนะครับ ก็เล็กตอนเย็นผมได้ไป1ตัวด้วยนะครับก็รวมเป็น11ตัวนะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อเช้าแล้วนะครับว่าต่อเช้าเราจะได้กี่ตัวนะครับ อ้าวกันนี้หมดเหยื่อไปแล้ว เหมือนจะมีปลาติดเบ็ดนะครับผม <laughs> กันนี้ติดปลา มาถึงก็ได้ปลาเลย นี่นะครับผม มาถึงก็ได้ปลาเลยนะ สวัสดีตอนเช้านะครับผม ก็เดี๋ยวเช้านี้เรามาเก็บเบ็ดกันนะครับ ก็มาถึงก็มีปลาติดหนึ่งตัวแล้วนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันเลยไว้นะครับ ไป กันนี้ได้นะครับ ตัวตีสองมาแล้ว ก็ตัวตีสองนะครับก้องเช้านี้นะ และคืนเราก็ได้มาดูกันไปแล้วนะครับ ก็ได้ไป10ตัวนะ รวมในตอนเย็นด้วยก็11นะครับ เช้านี้ก็ได้2ตัวแล้วนะครับ ไปครับดูเบ็ดกันต่อนะ ติดนะครับกันนี้ นี่นะครับผม นี่นะครับติดหนึ่งตัวแล้ว ตัวนี้ก็ ตัวตี3แล้วนะครับ แต่ว่าปลาใต้ปีนะ ได้3ตัวแล้วนะ ไปครับดูเบ็ดกันต่อ กันด้านหน้านู่นติดแล้วนะครับ ติดแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวตี 4นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะ แต่ว่าน่าใจเกลือพอดีเลยนะครับ ตัวตี4เลย นี่นะครับ4ตัวเลยอ่ะ กันนี่ติดไหมนี่ ติดนะครับ ติดดีจัง แต่ว่าตายแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่5นะครับ กันนูติดไม้นุ้ยหนามือเว้ย ติดนะครับ ติดปลาแล้ว เติบนะครับตัวนี้ ตัวนี้เติบเลย นี่นะครับตัวนี้เติบเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวตีอกแล้วนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ป้าน อกตัวเลยอ่ะ นี่6ตัวแล้วนะครับเจ้านี้ไปครับดูเบ็ดต่อ กันนี่ได้แล้ว นี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้ตัวที่7แล้วนะครับ โอเคเอาปลาใส่ตุ้งแล้วเราไปดูเบ็ดต่อนะครับยังไล่กันเลย กันนี่ ยังไงครับกันนี่ยังไง จมน้ำไปเลยนะครับ ติดปลาไม้วะ มีรุ่นนะครับมีรุ่น เอาวะ ติดไหม ทอดเบ็ดก่อน ป่าวิญญาณนะครับ ไม่รู้ปลาอย่างอยู่เลยไหม ยังอยู่นะครับ ติดตั้งหูตั้งปลาละ <laughs> ติดหูกับปลานะครับ ไอเราก็คิดว่าตัวเติบ ที่ไหนได้หูนะครับ ใช่ ขึ้นมา หูปากกว้าง แหม ไอเราคิดว่าปลาเติบ นี่นะครับก็ได้หูนะ หูกำลังกินปลาเลยนะครับ ไอ้ผมก็คิดว่าเอาตาอะไรมาเลยก็ต้องตัวโลแน่นอนตัวนี้ พอยกขึ้นมาตึง ปลาตัวเล็ก หูตัวใหญ่ <laughs> โอเคนะครับ ติดหูกับปลานะครับตีนี้ ตำเปลือ สูตรเดิมนะ เอาตาเบ็ดออกจากหูก่อนนะครับ เพราะว่าตาเบ็ดติดหูอยู่ด้วย โอเคนะครับปลานี่ก็ยังเอาได้นะครับเพราะว่าหูไม่มีพิษนะครับ เราเอาไปกินได้นะครับเอาไปใส่เกลือ ก็ตัวนี้ตัวตี8นะครับ ตัวนี้ตัวตี8นี่ ก็ร้อยจริงนะครับกันนี้ ตีทูกับปลานะ ไอ้ผมก็คิดว่าไม่รู้แล้ว ต้องตัวโลแน่นอน พอยกขึ้นมาดึง หูนะครับ <laughs> กันนั้นได้ไหมไม่ได้นะครับ ลาบเลยตัวกัน สิ่งเลยนะครับ <laughs> ไอเราก็คิดว่าตัวรู้แน่นอน เฉียด <laughs> ไปครับดูเบ็ดต่อนะ คันนี้ได้ไหมนี่ ได้นะครับ ได้ ก็ตัวนี้ตัวที่8นะครับ แต่ว่ามันตายหมดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวที่8นะครับ ปลาตายแล้วนะ ส่วนมากปลาตายหมดเลยนะครับตอนเช้าๆนี้ มันไม่ค่อยเป็น เพราะว่ามันติดนานแล้วนะ ปลาก็เลยตายนะครับ แสงมากจังนะครับ <laughs> แต่ว่าบรรยากาศช่วยมากเลยนะครับตอนเช้านี้ เบ็ดจมเลยนะครับ <laughs> ติดนะครับแถวนี้ เบ็ดจมบุ๋ยไปเลยอย่างเงี้ย ปลาจอนนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะ <laughs> ก็ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าป้อมจังตัวนี้ กดป้อมเลย ป้อมหัวโมงเลยนะครับตัวนี้ ปลาหัวโมงนะ <laughs> แต่ก็ได้มานะครับ1ตัวเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวตี10แล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ ลองดูนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับเบ็ด100กัน เมื่อเช้านี้ได้10ตัวแล้วนะครับ10ตัวแล้วไปกับดูเบ็ดต่อ มีปลาติดนะครับ กันนี้ ติดปลาติดปลา ติดปลานะครับ ตัวที่11ก็ตัวที่11แล้วนะครับตัวนี้11ตัว ก็เหยื่อที่ผมจ่ายก็เป็นเหยื่อลูกเจี๊ยดนะครับก็ผมบอกไปแล้วนะครับแหลกตั้งคลิปนะ11ตัวเลย <laughs> ฟาดเลย ก็เลือด2กันจุดตายแล้วนะครับ ได้มา2กันจุดตายนี่ ไม่ได้นะครับ กันนี้กันจุดตาย ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ดูเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็ตัวไปเก็บเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสรุปปลานะครับว่าเราปักเบ็ด100กันได้ปลากี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนนะไป โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เก็บเบ็ดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เบ็ด100กันนะก็มาดูปลาเจ้านี้นะครับว่าเราได้กี่ตัวนะครับตอนเช้า นี่นะครับก็หลายตัวเลยนะ มีตัวใหญ่มั่งเล็กมั่งนะครับเดี๋ยวลองนับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มันไม่วะนับไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเค11ถูกต้อง มาดูเบ็ดตอนเช้านะครับก็ได้11ตัวนะ ก็ปักเบ็ด100คันนะครับปลาที่ได้ก็ เล็กตอนเย็น1ตัวและคืน10ตัวนะครับและตอนเช้า11นะครับ ก็รวมปลาตั้งหมดนะครับก็หยิบ2ตัวนะครับโอเคนะครับก็คลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาปักเบ็ด100คันได้ปลาหยิบ2ตัว เจอกันไหมนะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้กว่ากดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ไปครับสวัสดีครับ